สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะก็จะมาสอนวิธีการใช้ Application ที่ใช้คู่กับเครื่อง Baby T เนาะซึ่งแอปนี้ก็จะใช้ได้กับเครื่อง ASCASO Baby T ศูนย์ และก็ T Plus เนาะ อ่ะสำหรับวิธีดาวน์โหลดเราไปดู ได้เลยนะฮะสำหรับแอป ASCASO Baby T เนาะเราก็จะเข้าไปดาวน์ Play Store นะพิมพ์คำว่า ASCASO Baby T เสร็จแล้วเราก็ทำการ ดาวน์โหลดมาติดตั้งไว้ในเครื่องนะฮะ เดี๋ยวเรารอสักครู่นะ อ่ากดเปิดปุ๊บคราวนี้ ตัวเครื่องจะต้องทำการ เปิดบลูทูธด้วยนะคะอ่าหลังจากที่เราได้โหลด Application Baby T เรียบร้อยแล้วเนาะเราก็จะทำการเชื่อมต่อกันนะฮะเราก็เปิด Application เข้าไปก่อนนะฮะแล้วก็ทำการกดปุ่ม Connect โดยที่ตัวเครื่องเนี่ย จะต้องทำการเปิดบลูทูธไว้นะฮะ เราก็กดสแกน นะตามหาโดยที่เครื่องนี้ เครื่องนี้คู่มือที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็น ชื่อเครื่องว่า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด ห้า นะหรือถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ลองดูที่ใต้เครื่องได้นะฮะใต้เครื่องตรงนี้ก็จะมี บอกอยู่นะฮะเป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด ห้า เหมือนกันนะฮะแล้วก็จะมีรหัสผ่านบอกไว้ อ่ะพอเราสแกนไปเครื่องเขาก็จะเจอเขียน A S C A S O ศูนย์ หนึ่ง แปด ห้า อย่างนี้เราก็ทำการกดเข้าไปปุ๊บ อ่าเครื่องเขาก็จะทำการ connect แล้วก็ให้เรา ใส่เลขนะฮะก็จะใส่เข้าไปอย่างตัวนี้ก็จะใส่ แปด สี่ แปด สาม อ่า เมื่อ connect เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็จะ ขึ้นนะใน Application จะขึ้นคำว่าเนี่ย connect to ASCASO นะหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด ห้า เนาะเราทำการกดคำว่า read นะ machine เพื่อให้ตัว Application เนี่ยอ่านข้อมูลจากเครื่อง นี้ก่อนเนาะพออ่านมาเสร็จปุ๊บเราลองมาดูกัน คำว่า setting นี่เราลองดู setting เข้าไปที่ setting เขาก็จะบอกเราลองมาเปลี่ยนตรง โมเดลก็ได้นะฮะตอนนี้เรา มันอยู่ที่ T plus ตัวที่เราใช้เป็น ที ศูนย์ เนาะสองร้อยสามสิบโวลต์ อ่าก็เปลี่ยนเสร็จปุ๊บตัวนี้เขาก็จะรู้ว่า เครื่องจะ ดูดน้ำจากถังอย่างเดียว มันไม่สามารถต่อตรงได้เนาะ ตรงนี้ก็จะคำว่า setting อันนี้ก็จะเปลี่ยนได้ว่าเป็นเซลเซียสหรือฟาเรนไฮต์หน่วยของอุณหภูมินะฮะ แล้วก็สั่งให้เขาเปิด steam ปิด steam อ่า coffee group on off ได้ เดี๋ยวเราลองมาดูตรงนี้กัน สมมุติว่าผมสั่ง coffee group on อยู่ใช่ไหม เราติ๊กออกปุ๊บ อ่า อันนี้คือปิดนะ เรามาดูที่ตัวเครื่องกันนะ พอเราปิดปุ๊บ อ่า เราก็กดปุ่ม Write Machine ปุ๊บ พอเครื่องมันอ่านไปปุ๊บ เห็นไหมว่าตัวเครื่องขึ้นคำว่า off นะอ่า เมื่อสักครู่นี้เราปิดเครื่องไปเนาะ เดี๋ยวเราจะกลับไปเปิดเครื่องใหม่โดยการกดปุ่ม setting นะฮะ แล้วก็เลือก coffee group นะฮะ เป็น on เรากดย้อนกลับออกไป แล้วเราก็กด write machine เนาะ เครื่องกลับมาเปิดเหมือนเดิมแล้วนะ เรามาดูกันว่าสมมุติเราต้องการตั้งค่าอุณหภูมินี่ setting temperature เนาะ ตอนนี้เขาตั้งไว้อยู่ที่ เก้าสิบสี่ องศา เรากดเข้าไปแล้วเราลองใส่ดู อันนี้เราจะใส่เป็น เก้าสิบหก องศา อ่า กดตกลง อันนี้เราอยากจะเปลี่ยนอุณหภูมิ boiler ตรง Steam Temperature ก็ได้นะ Stand by ก็ได้นะ หรือถ้าเราไม่ต้องการอะไรแล้ว เราอยากจะส่งข้อมูลไปที่เครื่องกด Write Machine นะ เมื่อเสร็จปุ๊บเห็นไหม เครื่องก็เปลี่ยนเป็น เก้าสิบหก องศาแล้ว ง่ายมากๆนะ แล้วก็มีโหมดอื่นๆอีกเช่น Dose อ่า Dose เขาสามารถตั้งได้ว่าเราจะตั้งปุ่มที่หนึ่งเนี่ย จะเอากี่ มิลลิลิตร นะฮะ ก็สามารถตั้งเข้าไปได้เลยเนาะ หรือจะเปิดปิด pre infusion ก็ได้ ซึ่งก็สามารถตั้งค่าแยกปุ่มได้เหมือนกันนะฮะ หรือถ้าเราไม่ตั้งปุ่มแล้วก็ปิดไปได้เลยเนาะจำไว้ทุกครั้งถ้าเราตั้งค่าเสร็จแล้วเราก็มากดที่ปุ่ม Write Machine นะฮะ อีกอันหนึ่งคำว่า timer เนาะ timer นี้เครื่องสามารถตั้งค่าเปิดเครื่องปิดเครื่องได้ แล้วก็ตั้งเวลาของเครื่องด้วยเนาะ ลองโหลดมาเล่นกันนะ อ่า สามารถดูว่าแต่ละปุ่มเรากดกันไปกี่ครั้งแล้วก็ได้ และก็รีเซ็ตได้เหมือนกันนะฮะ หรืออยากจะรีเซ็ตเครื่องเป็นค่าโรงงานก็สามารถกดปุ่มรีเซ็ตได้เลยเนาะ เมื่อใช้งานเสร็จแล้วเราไม่อยาก connect เราก็ทำการกด disconnect ได้เลยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้เนาะก็สอนแค่เพียงเท่านี้ ถ้าใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อมาทาง Facebook ของ Caffacoffeemaker หรือว่ามาทาง Line แอดก็ได้นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ไปก่อน สวัสดี